เปิดตัวอีกคู่รักต่างวัย 10 ปีนั่นเอง และฝันแบบคู่จิ้นนางเอกดัง และควงแฟนตัวจริงที่เดินโอบเอวกันมุ้งมิ้งไม่แคร์สายตาใครเลยล่ะค่ะ และเป็นประเด็นที่ขึ้นแท่นเอ่ยปอเลยช่วงนี้เข้ามาผ่านมาแล้ว แต่สำหรับความสัมพันธ์ของทั้งสองคู่รักนักแสดงชื่อดังอย่างหวังอีดิวเออนั้นกับหยางหยางหล่อยังหล่อนั่นเอง โดยมีคลิปหลายคนก็ย้อนกลับพูดถึงเป็นช็อตเดียวทั้งคู่นั้นเดินด้วยกันในสถานะที่ฝ่ายชายนั้นก็ถือกล่องกากบาบที่ฝ่ายหญิงถือหลังจากหนังสือเต็มมือที่ตัวติดกันแบบหวานหวานเวอร์ แต่อีกฮือฮากันถึงช็อตที่ทั้งคู่นั้นควงกันไป ท่ามทานข้าวนอกบ้านนั่นเองสำหรับคู่ของหวังอือนั้นก็กับหยางหล่อนั้นที่มีข่าวคบกันมาตั้งแต่ปี 2021